สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามวันนี้มาพบกับคุณครูสุภาพรบุญเผยหรือว่าคุณครูกีตาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ในรายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะเราจะเป็นการทบทวนและเฉลยบทเรียนเช่นเคยนะคะ ไปดูกันค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนและเฉลยบทเรียนในเรื่องที่สองนะคะก็คือคือเป็นเรื่องกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ เรามาทบทวนเนื้อหากันนะคะนักเรียนยังจำได้หรือเปล่าที่เคยเรียนไปนะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จะมีทั้งหมดกี่ทักษะนักเรียนจำได้หรือเปล่า จำได้ไหมคะ จะแบ่งออกเป็นสองทักษะ นักเรียนจำได้ไหมคะ จะมีทักษะพื้นฐานแปดทักษะและก็จะมีทักษะขั้นสูงหรือขั้นผสมหกทักษะนั่นเองค่ะ มาดูทักษะพื้นฐานกันนะคะว่ามีอะไรบ้างทักษะพื้นฐานจะเหมาะกับ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาหรือกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาก็จะเหมาะกับทักษะนี้นะคะจะเป็นหนึ่งจะเป็นทักษะการสังเกตสองทักษะการจำแนกประเภทสามทักษะการวัดสี่ทักษะ การใช้จำนวนห้าทักษะการลงความเห็นจากข้อมูลหกทักษะการจัด กระทำสื่อความหมายข้อมูลเจ็ดทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลาแปดทักษะการพยากรณ์ค่ะ ต่อไปไปดูทักษะขั้นสูงหรือขั้นผสมนะคะอันนี้จะเหมาะสำหรับ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาขึ้นไปนะคะก็คือจะมีหนึ่ง ทักษะการตั้งสมมติฐานสองทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการสามทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร สี่ทักษะการทดลองห้าทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป หกทักษะการสร้างแบบจำลองค่ะ อันนี้นี่คุณครูก็มาทบทวนให้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเฉลยแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เฉลยแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องที่สองนะคะหน้าที่สองนะคะ มาดูกันค่ะเขาจะมีสถานการณ์ให้ใช่ไหมคะ ข้อที่หนึ่งไปดูสถานการณ์กันเลยค่ะ สถานการณ์ที่กำหนดให้นะคะเขาบอกว่าแอนสงสัยว่าดินชนิดใดทำให้ถั่วลิสงเจริญเติบโตได้ดีแอนจึงทำการทดลองโดยปลูกถั่วลิสงในดินชนิดต่างๆแอนดูแลและบันทึกผลการเจริญเติบโตของถั่วลิสงในดินแต่ละกระถางอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลาสามสัปดาห์ พบว่าถั่วลิสงสามารถเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วน ดินทราย และดินเหนียวตามลำดับ แสดงว่าการทดลองของแอนเป็นยังไงคะเด็กๆ การปลูกถั่วของเขาเนี่ย ถั่วที่เจริญเติบโตได้ดีที่สุดเลยก็คือถั่วที่ปลูกในดินร่วนใช่ไหมคะ และที่เจริญเติบโตได้ลำดับสุดท้ายเลยที่ไม่ค่อยดีมากนักก็จะเป็นดินเหนียวใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเขาเกิดจากความสงสัย ความสงสัยก็คือปัญหาในเรื่องนี้เกิดแอนสงสัย เอ๊ะ อยากรู้จริงๆนะว่ามีดินอยู่สามประเภทจะเอาถั่วไปปลูกในดินสามชนิดเนี่ย ถั่วชนิดไหนมันจะ อ่าไม่ใช่ ขอโทษค่ะ ดินชนิดไหนจะทำให้ถั่วเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แอนเขาก็เลยไปทดลองก็เลยเกิด ได้ดังนี้นะคะ ได้ข้อสรุปผลการทดลองดังนี้ งั้นเรามาดูข้อหนึ่งกันเลยค่ะ เขาบอกว่าให้ขีดเครื่องหมายถูกต้องในวงกลมนะคะ หน้าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้ในการทดลองนะคะ ในการทดลองนี้เนาะ นักเรียนก็ดูไปพร้อมๆครูเลยค่ะนะคะ ในเฉลยที่ครูเฉลยให้นะคะ ทักษะที่แอนใช้ก็มีหนึ่งเลยค่ะ มีการวัดนะคะมีการสังเกต มีการทดลอง การพยากรณ์ยังไม่ใช่นะคะ การตั้งสมมติฐานค่ะ แอนมีการตั้งสมมติฐาน นะคะ ต่อไปการลงความเห็นจากข้อมูล ต่อไปมีการกำหนดควบคุมตัวแปรด้วยนะคะ แล้วก็มีการใช้จำนวนอย่างชัดเจนนะคะ ต่อไปการจำแนกประเภทยังไม่มีนะคะ การสร้างแบบจำลองก็ยังไม่มีค่ะ ต่อไปที่มีก็คือมีการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการด้วยนะคะ แล้วก็มีการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป ต่อไปก็จะมี การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล และต่อไปอันสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายก็ติ๊กถูกนะคะ ก็คือ หาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลาค่ะ อันนี้ก็เป็นเฉลยนะคะ นักเรียนคนไหนที่ตอบผิดไป นักเรียนแก้ไขให้ถูกต้องได้เลยนะคะต่อไปไปดูข้อสองกันค่ะ เขาบอกว่าจากการทดลอง แอนต้องกำหนดและควบคุมตัวแปรอะไรบ้างนะคะ ก็มีตัวแปรสามตัวเลยนะคะ ก็คือมีตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุม ตัวแปรต้นคืออะไรคะ ตัวแปรต้นก็คือชนิดของดินที่ใช้ปลูกถั่วลิสงนั่นเองนะคะ ประกอบด้วยดินเหนียว ดินร่วน ดินทรายนะคะ ต่อไปตัวแปรตามนะคะ ก็คือเมื่อเอาถั่วไปปลูกนะคะ ในดินแล้ว ตัวแปรตามก็คือผลที่เกิดถัดมาจะเป็นอย่างไร ก็คือการเจริญเติบโตของถั่วลิสงในดินแต่ละชนิดนั่นเองค่ะ ต่อไปตัวแปรควบคุมนะคะ จะมีต้องควบคุมให้เหมือนกันนะคะ ก็คือจะมีขนาดของเมล็ดถั่วลิสงจำนวนของเมล็ดถั่วลิสงนะคะ ที่ใช้ปลูกในแต่ละกระถางต้องเท่ากันนะคะ ปริมาณน้ำที่ใช้รดก็ต้องเท่ากัน ปริมาณของดินที่ใช้ปลูกและแสงสว่าง อันนี้คือสิ่งที่ควบคุมก็คือต้องทำให้เหมือนกันทั้งหมดสามกระถางนะคะ เพื่อให้ได้การทดลองที่ถูกต้องและไม่คลาดเคลื่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูข้อสามกันเลยค่ะเด็กๆ อยู่อีกสไลด์ถัดไปค่ะ ตามมาเลยค่ะ ต่อไปข้อสามนะคะ ข้อสามโจทย์มีว่าจากการทดลองแอนต้องกำหนด นิยามเชิงปฏิบัติการหรือไม่เพราะเหตุใด คำตอบก็คือต้องนะคะต้องต้องกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการนะคะเพราะว่าจะทำให้คนที่สนใจศึกษาข้อมูลการทดลองของแอนเนี่ยนะคะเข้าใจความหมายของตัวแปรที่อยู่ในการทดลองเนี่ยได้ตรงกันนะคะ ต่อไปไปดูข้อสี่กันค่ะการทดลองนี้เกี่ยวกับทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลาอย่างไรนะคะ ก็คือการทดลองนี้นะคะคำตอบสังเกตได้จากการเจริญเติบโตของถั่วใช่ไหมคะ ว่าเอาถั่วไปปลูกในดินแต่ละชนิด ถั่ว ที่ปลูกในดินชนิดไหนเจริญเติบโตได้ดีอันนี้เราต้องสังเกตจากการเจริญเติบโตของถั่วนะคะจึงต้องใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลานะคะเมื่อเวลาผ่านไปถั่วลิสงเจริญเติบโตได้ดีขึ้นสเปซก็คือต้นถั่วลิสงนะคะ และเวลาก็คือระยะเวลาในการเจริญเติบโตที่แอนใช้ก็คือสามสัปดาห์นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อห้าค่ะ ดูโจทย์กันเลยนะคะเขาบอกว่าจากผลการทดลองของแอนนักเรียนสามารถนำข้อมูลมาวาดเป็นภาพ เพื่อจัดกระทำและสื่อความหมายของข้อมูลได้อย่างไรนะคะ แอนเขาบอกว่าเขาสรุปการทดลองได้ว่าถั่วนะคะเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนดินทรายและดินเหนียวตามลำดับ ก็สรุปง่ายๆว่าดินร่วนเจริญเติบโตได้ดีที่สุดดินทรายปานกลางดินเหนียวก็คือเจริญเติบโตได้ อ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเรียนก็สามารถวาดได้ดังตัวอย่างในหนังสือได้เลยนะคะอันนี้ก็ เป็นตัวอย่างนะคะใครที่ทำไม่ถูกต้องหรือว่า ยังไม่ถูกนักเรียนก็สามารถแก้ไขให้ถูกต้องได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเฉลยและทบทวนเนื้อหาเพียงเท่านี้ไว้ไปเจอกันเรื่องที่สามในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน